ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่คือตะไล20 ล้านนะครับผมบั้งแรกของโลกนะครับครับผมตอนนี้เพิ่นก็พร้อมแล้วนะครับยกอันนี้ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ผมจะถอยออกมาไกลแน่จักหน่อยนะครับผมถอยออกมาไกลแน่จักหน่อยจุดไฟใส่ไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ ยกไม้ขึ้นแล้วเห็นไฟแล้วครับผม เดี๋ยวมันจะหมุน บ่าวรุ่งอีสานมักม่วน สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิง สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิงบั้งไฟตะไลล้านกุดหว้าครับผมทั้งเบิดจะมี4บั้งนะครับผมตะไล2ล้าน2บั้งนะครับตะไล10ล้าน1บั้งและไฮไลท์ที่เด็ดสุดนะครับตะไล20ล้านนะครับน้ำหนักมากกว่า2ตันนะครับสุดยอดเลยนะครับมาติดตามรับชมเบิงนำกันว่าจะขึ้นดีหรือขึ้นบ่ดีจังไดครับผม
ได้ มีคนหนุ่มบ้านกุดหว้าของเรา ได้บนบานเอาไว้ว่า ถ้าไก่ชนของ เขาชนะ จะจัดทำบั้งไฟตะไลล้านเพื่อบูชาหรือแก้บน เขาคนนั้นคือเสี่ยกิมล็อก และเสี่ยอาหลิง ได้นำไก่ชนที่มีชื่อว่าเจ้าเทาแสนคม เข้าไปตีเดิมพันอยู่ที่กรุงเทพเดิมพัน40 ล้านกับ200,000ที่สนามของเสี่ยเบิร์ตอยุธยา แล้วก็ชนะ จึงได้ทำบั้งไฟที่เรา บนบานเอาไว้ว่า มีชื่อว่าเหินฟ้าพญาแถนนะครับ ก็คงจะได้ยินชัดนะครับ
ครับตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็จะเตรียมหม่องที่จะ ซุกนะครับมันจะมีเหล็กเอาซุกตรงกลางนี่นะครับ ก็สิใส่เครนยกลงมานะครับ ตกแต่งนะครับ ใช้เวลาตกแต่งโดนพอสมควรนะครับอันนี้ เพราะว่าบั้งใหญ่นะครับ นี่เครนยกแล้วนะครับ
อาจารย์วชิระอยู่ไหนน้อ
อยู่นี่ครับ
ได้ยินอยู่บ่เสียงมันหอนนั่น
มันเป็นสั่นเสียงนี่
แต่เขาขึ้นหอนแล้วคือเอาไปทาดีแต่
พี่น้องก่อนที่จะการจบครับขอเชิญครับ
ครับ พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลกุว่าทุกท่าน ที่ ได้เห็นพี่น้องจากทั่วสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ ที่ท่านมาพบผมก็บอกว่ามาจากจังหวัดน่านเห็นไหมครับ เมื่อ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนการจัดงานบุญบั้งไฟ ประจำทุกปีโดยปีนี้ครับให้การสนับสนุนงบประมาณมา 500,000 บาทครับ นางเฉลิมขวัญรอตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ปรบมือดังๆด้วยครับ
ต้องขอกราบขอบคุณท่าน เป็นอย่างสูงนะครับ เป็นมาสุปี มาสนับสนุนบ้านเฮ้า
ขึ้นสุดสุดขึ้นในสมกับซุ้มพี่น้องมาห้อมกันนั่งถ่าเบิ่ง
ครับตอนนี้เพิ่นกะตกแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพิ่นกะได้ ทำการ ถ่ายรูปหมู่นะครับผม
ขึ้นในสมกับอายเขาโคกใหญ่หาล้าน
นี่ถ่ายไว้เป็น ภาพที่ระลึกนะครับ ใกล้แล้ว
ขึ้นในสมกับอายเขาดงขวางหาทาน
หน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิดแล้วครับพี่น้อง ไฟตะไล2 ล้านนะครับ
ขึ้นเด้อขึ้นสูงสูงขึ้นสุดสุด
บังแรก
ขึ้นจนเบิดมือแล้วจังค่อยให้
ตะไลล้านบังแรก ของกุดหว่าปี 2566 นะครับผม
แบ่งห่มกลางเด้ อ
ตอนนี้คนเริ่มเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ
แล้วก็คิดค้นมาไม่ใช่น้อยๆปีนะครับ กว่าจะสำเร็จ
มาจาก
โดยเฉพาะ
สาเห ตุเจ้าเทาแสนคมนะครับ ของอาหลิงซุ้ม มิตรเกื้อกูล
ครับและจุดตอนนี้ครับเห็นฟ้าพญาแถนครับบั้งไฟตะไล2 ล้าน ความยาว6 เมตร ปากกระบอก 6.5 นิ้วครับท่าน
ธงเขียวขึ้นแล้วนะครับทีมงานช่างก็ทยอยเข้าบังเกอร์ ใครที่วิ่งไม่เร็วนะครับก็จะให้เข้าบังเกอร์ก่อน
จุด
ส่วนคนที่
ไฟที่ชนวนแล้วครับ
วิ่งเร็ว ก็จะเข้าบังเกอร์ที่หลังเพื่อน ส่วนมากก็จะผ่าน นักวิ่ง100 เมตรมาแล้วนะครับ
ชายคนจุดไม่เกิน6 คนนะครับเพราะว่าบั้งไฟตะไล2 ล้าน
เริ่มจุดแล้วครับท่าน
อนุญาตให้ได้
วิ่ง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 
2 รอบนะครับ
go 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 go
ไม่มีอะไร100%นะครับ
เข้าบังเกอร์บังเกอร์
ทางขึ้นแล้วครับบั้งไฟ
Oh my God! Soaring into the sky! บั้งไฟตะไล2 ล้าน
2 ล้าน
ลมกลางสมบูรณ์นะครับ
ลมไม่กลางนะครับตอนนี้
ลมไม่กลางนะครับลมไม่กลางให้ดูด้วยนะครับ
กำลังจะ
2 million เฮ้ยแต่ละ
มา
โอ้
ล้าน
โห
ให้ดูด้วยครับ
แสงอรุณนะครับแสดงว่ากลางสมบูรณ์
มีดิ่งพระสุธามาช่วงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นล่มก็กลาง
สมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชม
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานนะครับ
Rocket to Million Perfect
เหินฟ้าพระยาแถนครับท่าน
ครับคิวต่อไปนะครับสำหรับตะไลแสน ก็เข้าต่อเลยนะครับลำดับที่ 34 ที่มีชื่อว่าคุณว่าคอนกรีตบีนะครับยาวดอกไม้ป่านะครับก็เตรียมเอาไว้
จากภาพมุมสูงสวยๆจาก CCTV ผู้ไทยสตูดิโอถ่ายทอดสดในครั้งนี้ตลอดทั้งทีมงานยูทูบเบอร์ทุกค่าย ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ บุญบั้งไฟตะไลล้าน 2566 เทศบาลตำบลกุดว่า
เราถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ บั้งไฟตะไล2 ล้านบั้งแรกของปี 2566 ขึ้นอย่างสวยงาม
ขออนุญาตนะครับ
อาจารย์ต้นแขนเขียวครับเพื่อนมาเราพบที่กองบริการครับเรียนเชิญครับ
สำหรับ ท่านผู้ชม ที่มาสอบถามผมนะครับว่า บั้งต่อไปจุดเวลาเท่าไหร่นะครับ 14.00 นะครับเป็น2 ล้านบั้งที่2
บ้านนี้มีสโลแกน หรือบั้งไฟเทพดาวเหนือนะครับ อูอลันเซอร์วิส เดิม อันนี้คือ บั้งไฟตะไล2 ล้านของเทพดาวเหนือนะครับ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลของเทพดาวเหนือนะครับเพิ่งทำ2 ล้านปีนี้นะครับ ก็มีราคาคุยแล้วนะครับก็ รอคอยติดตามชมก็แล้วกันนะครับ
ญาติจะกลับแล้วครับพอจุด จากยางตลาดนะครับ ญาติจะกลับแล้วรถจะออกแล้วพบญาติด้วยนะครับที่รถนะครับ
ทุกสายตานะครับ จ้องไปอยู่ที่ลานจุดของบั้งไฟตะไล2 ล้าน ที่มีชื่อว่าเทพดาวเหนือนะครับ นะครับก็พยายามยืนโดยเฉพาะท่านผู้หญิงนะครับ ยืนหน่อยแล้วก็จีนจิ้มหน่อย
มีหางเครื่องนำนะครับ นี่ หางเครื่องปานบั้งไฟล้านนะครับ
แค่มันงุ่มบวิดกับมาเอิ้นเสียใส่ฝ่ามือไปงุ่มชอย
ครับตอนนี้ พร้อมที่จะทำการจุดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ ที่นั่ง เจ็บๆนะครับนั่งติดดินก็ลุกขึ้นด้วยนะครับลุกขึ้นด้วย เราชมบั้งไฟนั้นอย่า ไปนั่ง เพลินนะครับอย่านั่งเพลิน เราต้องมีความพร้อมในการชม
สำหรับหัวหน้าทีมจัดทำบั้งไฟบ้างนี้นะครับ มาจากเชียงรายอำเภอแม่สาย
จุดแล้วครับจุดไฟแล้วครับผม
ครับมาแล้วครับน้ำปลา
ทีมงานของเทพดาวเหนือ
จุดไฟแล้วนะครับ จุดไฟใส่ไม้นะครับ
เพิ่นเมื่อล้างจานเพิ่งมา ขอพี่น้องมา
ก็ ขอขอบคุณท่านที่เป็นห่วงคณะกรรมการครับ
เอา
ลุกขึ้นไปดูแล
กลัวร้อนครับ
จุดแล้วเรียบร้อยครับผม
ในสถานที่เหมาะสมแต่สายตาหนึ่งท่าน
หมุนครับหมุน
หาหน่อไม้เบิ่งเพื่อผมเลยเด้อ
แลนออกแล้วครับ
จุด
ผมบ่มีโอกาสได้ลุกขึ้นจาก
แลนออกแล้วแลน เบิ่งว่าจะเป็นจังไดครับผม
เก้าอี้
หมุนได้ที่แล้วรีบวิ่งเข้าบังเกอร์ครับขอบคุณมากครับ
บั้งแรกของเทพดาวเหนือว่าสันนี่
ครับบั้งไฟตะไล2
เข้าบังเกอร์
ล้านตะไล10 ล้านอนุญาตให้หมุนได้
ครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ ครับเข้า
วิ่งไปทางก่อนเลยครับถูกต้องครับ
ไปไป
แล้ว
ไปแล้วนะครับไปแล้ว ยอดสวยมากครับ ยอด โอ้สุดยอดเลย โอ้ เรามาต้อนลุ้นกันอีกนะครับว่าลมจากกลางสมบูรณ์หรือบ่นะครับ
ดูบั้งไฟนะครับดูทุกคนนะครับดูบั้งไฟ
ลักษณะแบบนี้น่าจะกลางสมบูรณ์นะครับ
ไม่ต้องดูก้นเพื่อนนะครับที่อยู่ด้านหน้าดูบั้งไฟนะครับตอนนี้
ผู้ใดอยากเลี้ยวก็เลี้ยวได้เด้อช่วงของแผนนี่
เดี๋ยวเบิ่งลมถอดบ่นะครับ โน้มโตไหลนะครับถ้าเป็นไฟหางนะครับผม
แงนดูบั้งไฟนะครับลมไม่ยังไม่กลางนะครับ
ต้องถ่ามันใหม่ก่อนนะครับ
แงนดูบั้งไฟแล้วก็ค่อย
อารมณ์ยังไม่กลางใช่ไหมครับ
นะ
ค่อยค่อยค่อยขยับหนีนะครับแงนดูบั้งไฟนะครับลมไม่กลาง
ลมยังบ่กลางนะครับ
แงนดูบั้งไฟทุกคน
ออกแล้วนะครับออกแล้วกลางแล้วครับ
กลางแล้วนะครับร่มกลาง
ลมออก
ผม
สมบูรณ์
โอ้
นะครับ ถ้าเป็นบั้งไฟหางเนี่ยก็ถือว่าแบบ
โอ้ยเราตกใจเพิ่น
สุดยอด
ทำงานซ่า
ข่อยกำลังเหี่ยว
สุดยอด
จักหน่อยนะครับผม
ยันมุ่งก้มลง
เบา
คอยกำลังเงี้ยวสิแตกผัดกลางจ้อล่มกระได
สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับใกล้แล้วนะครับนี่ภาพมุมนี้นะครับ
ปานกำนันบัญญัติยางเฮ้
ภาพมุมนี้ใกล้ตกแล้วนะครับผม
ลงซาซา ขึ้นบ่สูงปานใด ลงกะกลางดี
ขอล่มได้จังหวะกับลมนั้นเวลามันจะมาเอง
รับไปไม่ไปนะครับผม ลงแบบนิ่มๆนะครับ
อย่าเห็ดดิ่งพระสุธาโดนมันเงียวสิแตก
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับ
โอ้ยช่วงที่คือถ้าเกือบไป
โอเคครับผม
ถอยมาครับถอยมา และ
ครับครับครับ
ครับ
สปปคอควายเข้านาหรือว่าลมหวนแอนคอควายเข้านานะครับ ลำดับที่ 45
ก็สำหรับบั้งไฟนะครับกำลังเคลื่อนเข้าไปนะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมที่ล้ำเส้นเข้าไปรู้สึกว่า
หนาตาหนาตา
นะครับ หลายอยู่เลย นะครับตามผิดกติกา สถานการณ์จุดก็ต้องเคลียร์นะครับต้องเคลียร์ก่อน ถึงจะทำการจุดได้นะครับเพราะว่า นะครับอันตรายที่ไม่คาดคิดนะครับอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับเราเน้นถึงความปลอดภัยนะครับ
ซึ่งมีชื่อว่าทีมงานซุ้มกิ่งทองแอนหมากอร่อยหอม มีความยาวของบั้ง6 เมตร ความกว้างของบั้งไฟนั้น8 นิ้วครึ่ง ความยาวของร่ม ใช้ร่มเก่าปีที่แล้วนะครับไม่กลาง จักมาละกว้างซ้ำเลอคนว่า ตาชุ่มเป็นผู้เย็บเพอ
ยิ่งบังใหญ่ยิ่งต้องใส่คนหลายนะครับ เนี่ยนะครับ
สูตรดินประสิว 3A บวก ว่านั้นคักอยู่ได้ผลว่า ผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลตำบลกุดว่า พระอาจารย์บันเทิงเขมิวังโส
นะครับเอาลงแล้วนะครับ
ทีมงานทุกคนในคณะซุ้มกิ่งทอง
นี่ นะครับ ก็เหมือนคือกับบั้งไฟหางนะครับเพราะว่า
จัดทำโดยทีมงานซุ้มกิ่งทอง
ยิ่งใหญ่ยิ่งแบบเฮ็ดยาก
และหมากอร่อยหอม
บ่ว่าจะการเอาขึ้นฐานการเอา
รับประกันคุณภาพโดยฤาษีน้อย
ลงฐานจุดนะครับนี่ ลงยางนิ่มนวลนะครับ
พร้อมทีมงานทุกคนเอ่ย
อันนี้ เนี่ยนะครับ โอ้แบบสุดยอดอย่าง
สนับสนุนทีม งบประมาณโดยท่าน เฉลิมขวัญ ลอตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดกาฬสินธุ์ สถิติปีที่แล้วยังไม่เคยทำ10 ล้านเพราะว่าเป็นน้องใหม่ในการจัดทำบั้งไฟ10 ล้าน
ครับพี่น้องที่เห็นแบบเป็นนวลๆขึ้นนะครับนี่คือลมนะครับ นี่มองที่แบบเพิ่นพับลมใส่ไว้นะครับเอากาบกล้วยห่อไว้นะครับถ้าขึ้นไปข้างบนแล้ว มันจะเกิดความร้อนแล้วตัดเชือกฟางออก นะครับเกิดความร้อนแล้วตัดเชือกฟางออกขาดอัตโนมัตินะครับมันก็จะกางลมครับผม ตอนนี้เพิ่นตกแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิไทยเพิ่นก็สิเอาน้ำมันเทนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน หน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิดแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ นี่นะครับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปหมู่โอ้ทีมงานใหญ่ขนาดเลยครับผม โอ้ สุดยอดนะครับ ทีมงานคักอิลิ โอ้สุดยอดสุดยอดไปบ้านนี้เดี๋ยวเราจะถอยออกไปไกลๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไป
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่
อันนี้ไฮไลท์ครับไฮไลท์
ครับให้สัญญาณแล้วครับ
ออกมาครับออกมาหาที่กำบังดีๆ
ท่านผู้หญิงนะครับกรุณายืนขึ้น
เป็นไฮไลท์ กันว่าผู้ใช้คือไล่ครับ จุดไล่ก่อนออกมา
จุดแล้วนะครับวิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับอันตรายนะครับ
อ้าวผู้สาวผัดปิด
วิ่งเลยนะครับวิ่งเลย
ตอนนี้ผู้สาวกำลังปิดหูนะครับ
บั้งไฟขึ้นนะครับกรุณาให้ผู้หญิงจับตีนทิ้นไว้ด้วย
เรามีการบันทึกวิดีโอตลอดนะครับ
อ้าวยืน
วิ่งไปแล้วนะครับ พร้อมนะครับ
หนีบหนีบยืนหนีบหนีบ
วิ่งเข้าบังเกอร์แล้วนะครับ
อ้าวยืนหนีบหนีบเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านนายกเฉลิมขวัญลุ้นใจจะขาด ปีหน้าจะเชื่อไหมเอา20 ล้านไปเลย นะครับท่านนายกบอกว่าโอ้ต้องคืนพ่อนายก
อบจลงที่ตรงก่อนได้ไหม
ไปสิโลกกี่ตัวมือนี่ โอเคครับสุดยอดเลยโอเค
เพิ่นบ่ได้ลง
เราลุ้นต่อว่าร่มกลางสมบูรณ์ไหมครับ
โอ้ ยสุดยอดสุดยอด
ลงกลางไหมครับกลางสมบู
โอ้
รณ์
ขอเสียงตบมือให้กับ
ร่มกลางสมบูรณ์สองร่มนะครับแต่ให้ดูว่าไฟก่อนนะครับ
บั้งไฟตะไล10 ล้านซุปกินทองแอนมากอร่อยหอมครับขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดเลย
กลางสมบูรณ์นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเขากลับมาเบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับจนหอดตกดินเลยครับผม
และแล้วก็
เอาไปลง รถ
โอเค
เอากลางกระซังเอานายก
ล่มกลางสมบูรณ์
ไปลงขีดตมก่อน
ขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ลงอย่างสวยงามนะครับล่มกลางเต็มที่เลย
ลงกลางสมบูรณ์ไม่มีปัญหานะครับ10
ปัสส
ล้านของเรา ซุ้มกินทองแอนบากอร่อยหอมท่านนายกไข่มุกบอกว่าโอ้ยสุดยอดเพิ่นว่า บ่ตอนหามมาคือเฝ้าไปย่างเขาใกล้เถอะ
ครับตอนนี้มาหาดื่มน้ำดื่มท่านะครับ อากาศมันร้อน ก็ มันเป็นธรรมดานะครับเวลาขึ้นสุดๆแล้วมันก็ลงนะครับ
ใหญ่ไป
ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่คือตะไล20 ล้านนะครับผมบั้งแรกของโลกนะครับจากทีมงานศิษย์ช่างแดงนะครับผมทีมงานนี่สุดยอดนะครับสุเทือเฮดแต่10 ล้านนะครับปีนี้20 ล้านนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางของเราเนี่ย10 นิ้วครึ่งความยาว6 เมตรคือเก่าครับผมน้ำหนักประมาณ2 ตันกว่าโอ้ยสุดยอดแห้งเบิ่งที่ล่ะโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการติดตั้งติดหยังกันแบบโอ้แบบสื่อมวลชนมาหลายขนาดปีนี้แบบสุดยอดแห้งเพราะว่า20 ล้านเป็นปีแรกครับผม ครับตอนนี้ก็ เพิ่นจะ เอาลงใส่ ฐานจุดนะครับ นี่ บังสุดท้ายนะครับ แบบเป่าแค้นอันนี้พ่อมไอคนที่เป่าแค้นอยู่นี่คืออาจารย์อ้นแค้นเขียวนะครับผมหมอแค้นชื่อดังนะครับผม นี่นะครับ บ่ว่าจะในประเทศต่างประเทศ เพิ่นก็ไปมาเบิดแล้วครับอาจารย์อ้นแค้นเขียวครับผม ตอนนี้เคน ก็เริ่มเอาลงมา เพื่อที่จะมาก่อขึ้นไป ก็จะมวน <laughs> เอ้า ครับผมตอนนี้เพิ่นก็พร้อมแล้วนะครับยกอันนี้ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ผมจะถอยออกมาไกลแน่จักหน่อยนะครับผมถอยออกมาไกลแน่จักหน่อย ตัวนี้อาจจะมีพิธีรีตองหลายแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นบั้งอลังการแห้งนะครับเดี๋ยวรอรับชมไปเบิ่งน้ำกันแล้วกันนะหางเครื่องขึ้นแล้วนะครับมีผุน้ำนะครับผมคุณ โอ้ โอ้วู้ วู้วู้ โอ้ นี่นะครับของใหญ่มันต้องอย่างสี่นะครับผมนี่มันต้องมีหางเครื่องนะครับขนาดบั้งไฟหางยังมีหางเครื่อง โอ้สุดยอดเลยโอ้โอ้ตำโดนซะเนาะตำโดนซะเนาะโอ้ สุดยอดแห้ง คนหลายแห้งหลายกว่าทุกปีนะครับตามที่ผมมาทุกปีปีนี้หลายแห้งเพราะมันใหญ่ครับมันอลังการครับ ผมก็ตากล้องก็จะคอยถอยออกมาถอยออกมาจักหน่อยนะครับหน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิด ตื่นเต้นได้บ้านี้จะเป็นยังไงนะครับผม
ปฏิบัติตามกติกา ถ้าพาเมียมาก็
20 ล้านบั้งแรกนะครับบั้งแรกของโลกก็ว่าได้ครับผมจุดไฟใส่ไม้แล้วเรียบร้อยนะครับยกไม้ขึ้นแล้วเห็นไฟแล้วครับผม อ๋อจุดฮึบ จุดแล้วครับผม เดี๋ยวมันจะหมุน อ้าวหมุนหมุนหมุนแลน โอ้ยไปไป โอ้ย เอาเบิ่งน้ำกันว่ามันจะขึ้นได้บ่ครับน้ำหนัก2 ตันกว่าครับผม2 ตันกว่านะครับนี่ ว่ามันจะพาขึ้นได้บ่ขี้เกียจนี่ เริ่มทางแห้งแล้วนะครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วโอ้ นะครับมันบังไงนะครับ บังไงปีแรกนะครับ ซึ่งบั้งใหญ่นี่มันเฮ็ดยากนะครับมันก็มีผิดพลาดได้นะครับผม เพราะว่าเป็นบั้งแรกนะครับบั้งแรกนะครับสรุปแล้วมันก็บ่ขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็น20ล้านบั้งแรกนะครับบั้งแรกของโลกก็ว่าได้นะครับก็มันจะบ่ขึ้นนี่น่าจะเป็นแบบบั้งแรกนะครับเนาะแต่ว่าก็ตกลงปลาไม่มีปัญหาครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับถ้าผู้ใดมักแนวนี้ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความอลังการความตื่นเต้นให้เบิ่งเรื่อยๆแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ